ร้านกาแฟที่มีข้าวแกงกะหรี่หรือร้านข้าวแกงกะหรี่ที่มีกาแฟ จะเรียกร้านนี้ว่าเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเด็ดทั้งสองอย่างเลย วันนี้จะพามาร้าน KOHMAME ที่อยู่ในซอยข้างเฉลิมไทยชลบุรี เขาเพิ่งปรับโฉมร้านใหม่ค่ะ ขยายเป็น 2 ห้องแล้วนะ feel ร้านก็จะดูแบบชิลๆอบอุ่นเป็นกันเอง และที่สำคัญเมนูอาหารเยอะมากค่ะ แต่จะเน้นไปทางอาหารญี่ปุ่นนะ เมนูนี้คือข้าวแกงกะหรี่โคตรคุ้มที่เราสามารถเลือกของทอดและไข่ข้นได้ เราเลือกเป็นหมูทอดทงคัตสึแล้วก็ไข่ข้นปูอัด ปกติเนี่ยเชอไม่ถนัดกินแกงกะหรี่นะคะ เพราะว่ากลัวเครื่องเทศจะแรงแต่จานเนี้ยกลิ่นไม่ได้แรงขนาดนั้นค่ะ เป็นแกงกะหรี่ที่ไม่ได้เผ็ดมากแล้วก็กินได้ง่ายด้วยสำหรับเมนูข้าวด้งที่อยากแนะนำมี 3 ตัวด้วยกัน จานแรกชื่อเมนูคัตสึด้งที่เป็นหมูทอดทงคัตสึจานเนี้ยเป็นกิวด้งค่ะ เป็นข้าวหน้าเสือร้องไห้ ส่วนจานเนี้ยคือโอยาโกด้งเป็นข้าวไก่แม่ลูกอ่อนซึ่งเมนูด้งของที่ร้านเนี่ยเขาจะให้เครื่องมาแบบหน้าล้นๆชุ่มฉ่ำไปด้วยซอสและไข่ ใครชอบกินหมูเนื้อหรือไก่เลือกสั่งได้เลยมาดูเมนูข้าวผัดกระเทียมกันบ้าง แนะนำเป็น TOKYO BOY และ RUNNING BOY TOKYO BOY เขาจะเป็นข้าวผัดกระเทียมมากับเบคอนชิ้นใหญ่ไข่ดาว ดูเจ้าของร้านกินให้ดูเลยค่ะ ว่าอร่อยจานนี้เป็น RUNNING BOY ค่ะ เขาจะเป็นข้าวผัดกระเทียมเนื้อโคขุนสับไข่ดาว ตัวเนื้อผัดกระเทียมมาได้หอมๆนะคะ กินคู่กับไข่ดาวเข้ากันสุดๆ
และนี่คือไก่ทอดบันไซที่เป็นไก่ทอดเคลือบซอสพวกเราสั่งมากินเล่นบ่อยมากค่ะ ไก่กรอบอร่อยจริงๆ
นอกจากอาหารแล้วเขาก็ยังมีขนมเค้กด้วยนะ
มีกาแฟที่เป็นเมล็ด special ให้เลือกอีกหลายตัว
แก้วเนี้ยชื่อ Happy Now ค่ะ เป็นกาแฟเมลอนยูสุแต่ signature ของที่นี่คือเมนู Strawberry Cheesecake
ที่เป็นนมสดปั่นราดด้วยซอสสตรอเบอรี่
จะมีความหอมความหวานอมเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ยังมีdark โกโก้กับชาไทยเข้มข้นที่อร่อยด้วยค่ะ ขนมอย่างบานอฟฟี่เค้กมินิเค้กองุ่นไซมัสคัสก็อร่อยนะคะ แป้งนุ่มทั้งสองอย่างเลย ที่สำคัญเขาตกแต่งร้านตามมุมต่างๆ ด้วยภาพถ่ายที่เจ้าของร้านเป็นคนถ่ายเองด้วยสำหรับพิกัดร้าน KOHMAME จะตั้งอยู่ในซอยข้างเฉลิมไทยชลบุรี เขาเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ถ้ารู้พิกัดแล้วอย่าลืมแวะไปนะคะ ที่ร้าน KOHMAME ค่ะ